ลาล่าอาร์สยาม 9 ปีที่รอคอยวงโปงลางสะออนกลับมารวมทีม สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ทำเอาสาวลาล่าขวัญนภาเรืองศรีหรือลาล่าอาร์สยามที่หลายคนรู้จักกันดีในลาล่าโปงลางสะออนนั่นเอง สาวผู้มากับดอกไม้ดอกใหญ่ทัดหูทุกครั้งที่ขึ้นแสดงโชว์นั่นเอง และภาพเหล่านั้นได้หายไปแล้ว หลังจากที่วงโปงลางสะออนได้แยกทางกันทุกคนต่างแยกย้ายไปทำงานของตัวเอง และล่าสุดกับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของวงโปงลางสะออน 9 ปีที่รอคอยงานนี้ทำเอาสาวลาล่าโปงลางสะออนถึงกับเก็บน้ำตาไว้ไม่ไหว ได้โพสต์คลิปบรรยายการซ้อมของวงพร้อมแคปชั่นว่าไม่รู้จะบรรยายยังไงดี นี่คือชีวิตของฉัน 9 ปีที่เราจากบ้านหลังนี้ไปไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงวันนี้เรากลับมาแล้วมันซึ้งใจดีใจ ไม่รู้ว่าแฟนๆยังคิดถึงเราอยู่หรือเปล่า แต่พวกเรากลับมาครั้งนี้ขอให้เราได้สร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับแฟนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วย #โปงลางสะออน ซึ่งงานนี้นะครับบอกได้เลยว่าสาวลาล่าโปงลางสะออนยังได้ลงบรรยากาศการซ้อมอีกหลายคลิป และหลังซ้อมเสร็จได้ถ่ายรูปรวบรวมกับทีมสีหน้าของเจ้าตัวมีความสุขอย่างมาก ที่โปงลางสะออนได้กลับมารวมตัวกัน ในวันซ้อมกันอีกครั้ง ซึ่งเป็นการซ้อมวงวันแรก และเจ้าตัวยังบอกอีกว่าเจอกัน 26 แบบเต็มวง งานนี้แฟนๆรอชมความฮาและบรรยากาศความสนุกสนานของวงโปงลางสะออนกันอยู่อย่างแน่นอนนะครับ